ขออนุญาตนะครับ บรรยายเรื่องราวพระสมเด็จนะครับต้องบอกว่า พระสมเด็จวัดระฆังนะครับถือว่า เป็นจักรพรรดิพระเครื่องนะครับที่นะครับทีนี้ เนื่องจากวันนี้เนี่ยนะครับเราก็คำล่ำลือว่า พระสมเด็จมีน้อยนะครับมีน้อยสร้างไม่เยอะ แล้วทำไมวันดีคืนดีถึงมีเยอะต้องบอกว่า คำว่าสร้างไม่เยอะเนี่ย ใน หนังสือโบราณเก่าๆเนี่ยไม่มีครับ คือการเราจะศึกษาพระเก่าเนี่ยเราก็ต้องอ่านหนังสือที่เก่า <laughs> ต้องดูหนังสือที่เก่าว่าเขียนยังไงปัจจุบันข้อมูลเนี่ย เป็นหนังสือใหม่ๆเขียนในเรื่องราวการซื้อขายพระก็จะได้ข้อมูลอีกแบบหนึ่งนะครับทีนี้ ย้อนไปนะครับบางท่านอาจจะเคยฟังแล้วนะครับ ก็คือเพื่อมันเฉพาะชุดนี้ก็ มีจำนวนมากแล้วนะครับยังไม่นับ ที่ ท่านเริ่มสร้างพระครับครั้งแรกเลยเนี่ยที่สร้างเป็นจำนวนมากและมีการบรรจุกรุนะครับสร้างที่ นำกันเทศที่ได้จากกัมพูชาครับ มาสร้างพระมหาพุทธพิมพ์แล้วพระสมเด็จเกศชัยโยครับทุกองค์นะครับ ด้านบนเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนธงสะบัดอยู่ มีมากหรือมีน้อยนะครับอันนี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นธงชัยของพระพุทธศาสนา ท่านก็บอกว่าต้องปักธงของพุทธศาสนาเนี่ยให้สะบัดไปจนกระทั่งเทวดาเนี่ยได้เห็น เพราะฉะนั้นพระสมเด็จเกศชัยโยทุกองค์ครับก็จะมีลักษณะธงสะบัดอยู่ด้านบนหมดนะครับซึ่ง ยังไงฐานด้านล่างก็แกะได้ตรงอยู่ดีนะครับแล้วก็ จุดสำคัญก็คือว่า ในบรรดาพระนะครับถ้า เราศึกษานะครับพระเบญจภาคีเนี่ยเราจะพบว่า มีพระตั้งแต่พระ รอดลำพูนใช่ไหมครับอายุเยอะสุดนะครับ 1,200 กว่าปีนะครับแล้วก็ พระ ซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับก็สมัยสุโขทัย700 กว่าปีนะครับ แล้วก็ไล่มาพระนางพญาพระผงสุพรรณ จนถึงพระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเป็น พระกรุนะครับพระสร้าง <coughs> ถือว่าเป็นกรุชุดแรกๆนะที่เนื้อเนี่ยเป็นปูนเปลือกหอย <coughs> นะครับในขณะที่อื่นๆเนี่ยนะครับเนื้อเนี่ยก็คือจะเป็น เนื้อดินนะครับซึ่งบ้านเมืองเราบ้านคนไทยเราเนี่ยเรามีเขาเรียกว่ามีเทคโนโลยีด้านดินเผาเนี่ยเจริญนะครับตั้งแต่บ้านเชียงแล้วสร้างมา 3,000 กว่าปี 4,000 ปี เหตุหนึ่งนะครับที่เป็นสมมุติฐาน สำคัญที่คิดว่าพระสมเด็จเนี่ยนะครับน่าจะ ใช้ปูนเปลือกหอย นอกจากบันทึกมาแล้วเนี่ยแล้วถามว่ามาจากไหนเนี่ยนะครับ หนึ่งก็คือในปีพุทธศักราช 2400 ถึง 2403 เนี่ยนะครับ มีการสร้างโรงกษาปณ์สิทธิการขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนจากการใช้เงินที่เป็นหอยเบี้ยเนี่ยนะครับให้มาเป็น เหรียญกษาปณ์ และพอปี 2411 นะครับรัชกาลที่ 5 ขึ้นครองราชย์สิ่งที่พบก็คือว่า มีการปลอมเหรียญกระสาบช่วงนั้นอันนี้บันทึกในหนังสือกระสาบ รัชกาลที่ 5 นะครับตั้งใจที่จะนำ เหรียญหอยเบี้ยเงินหอยเบี้ยมาใช้ปรากฏว่าเงินหอยเบี้ยหมดแล้ว ทีนี้จะถามว่าเงินหอยเบี้ยเนี่ยหมดไปไหนนะครับก็มีข้อสันนิษฐานมากมายว่าน่าจะมาทำพระเครื่องนี่แหละ ทีนี้พอเราไปศึกษาการสร้างพระครับถ้าวันนี้เราคุยกับโรงงานครับ เนี่ยตอนปีพุทธศักราช 2395 นะครับได้รับสมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติก็มาครองเจ้าวาดวัดระฆัง จากนั้นอีก2 ปีครับก็ได้สมณศักดิ์เป็นพระเทพกวีเขียนตั้งแต่ ผงปัทมังอิทธิเจ มหาราชพุทธคุณตีนิสิงเหนะครับ ไล่มาทั้งหมด เป็นหนังสือพระหนังสือขายพระนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในหนังสือที่เป็นตำราเก่าๆอันนี้มีนะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับ ก็จะสรุปได้ว่าหนึ่งคือพระสมเด็จเนี่ย มีจำนวนมากนะครับมีหลายกลุ่มพูด มีมากกว่า13 กลุ่ม2นะครับการศึกษาเนี่ยก็ต้องดูที่องค์ประกอบลักษณะมวลสารด้วยนะครับอันนี้พอ ผมเองมีโอกาสได้มาทำนะครับหลักสูตรด้านนี้นะครับก็นำพิมพ์พระทั้งหมดเนี่ยมาจัดพุทธศิลป์ เพราะว่าการสร้างเนี่ยเราก็ต้องดูช่างมีพุทธศิลป์พอศึกษาแบ่งไปตามพุทธศิลป์ปุ๊บดูตามองค์ประกอบต่างๆนะครับพบได้ว่าพระสมเด็จครับ มีหมวดหมู่พุทธศิลป์นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับ ไปแล้วนะครับถือว่าสององค์นี้เนี่ยอยู่ในพุทธศิลป์เรียกว่าสุโขทัยกำแพงเพชร นะครับ พระ จัดเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ที่จัดก็คือจะต้องมีชายจีวรนะครับ อันนี้ก็คืออิงตามหลวงปู่คำเรียก จะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ชายจีวรคือพระที่มีชายจีวรเนี่ยนะครับจัดเป็นพิมพ์ใหญ่ ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะมีพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์เจดีย์จะมีอีกเยอะแยะเลยนะครับทีนี้ ในพุทธศิลป์นี้นะครับผมเองก็หาคำตอบอยู่นานเหมือนกัน จนไปเจอประโยคที่ว่า พระสมเด็จออกแบบตามสี่เหลี่ยมกลีบนั่นแหละครับก็เลยรู้ว่าไปหาว่ากลีบเนี่ยเขาใช้อะไรสร้าง ที่ทำให้ ศิลปะเนี่ยดูสวยงาม ส่วนนอกเหนือจากนั้นนะครับต้องบอกว่า พระสมเด็จเองนะครับ เป็นการนำพุทธศิลป์นะครับเข้ามาประยุกต์ออกแบบ อย่างพิมพ์เนี้ยพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ ใบหน้าเนี่ย จะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับอกผาย แล้วก็มีร่องสังคตินะครับเกศทะลุซุ้มแบบพาดซุ้ม แบบพาดซุ้มก็คือจะพาดไปเลยครับพิมพ์นี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าสวยมากเนี่ยตรงบริเวณพระเกศหรือรัศมีเปลวครับจะตกท้องช้างด้วย แล้วค่อยโค้งขึ้นมาซึ่งเป็นเฉพาะพิมพ์นี้นะครับที่เราลูบแล้วจะเจอ ความนูนขึ้นมา องค์ด้านขวานี่ก็ คนละ และจะเป็นอย่างนี้ครับสองข้างด้วยนะครับ พระเนี่ยก็จะมีพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เนี่ยที่ต่างกันระหว่างพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กก็เพราะว่าเดี๋ยวดูเทียบครับ นี่ก็ได้ ถ้าเป็นกลุ่มพิมพ์นี้ครับที่ไม่มีชายจีวรครับก็จะเล็กกว่า พระที่มีชายจีวรก็จะใหญ่กว่าเขาก็เลยเรียกว่าพระพิมพ์ใหญ่ นะครับ คราวนี้ถามว่าเนื้อดำเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับ เนื้อดำนี่เป็นเนื้อที่ผมศึกษาตั้งแต่แรกๆสาเหตุเพราะว่าหนังสือเก่าๆเขียนไว้หมด นะครับหนังสือหลวงปู่คำก็บอกว่าสมัยตอนสมเด็จพระญาณโตเป็นพระเทพกวีเนี่ย ก็จะมีแม่พิมพ์ไม้เราต้องบอกว่าคนไทยเก่งแกะไม้นะครับ ทำแม่พิมพ์ไม้มาพอใช้ไปเรื่อยๆเสื่อม ก็เอาแม่พิมพ์ไม้เนี่ยไปทำฐาน พอไปทำฐานปุ๊บก็มีญาติโยมมาขอแม่พิมพ์ไม้ ที่เป็นฐานแล้วครับตอนนั้นยังไม่เป็นพระพอ มีโยมท่านหนึ่งในนั้นนะครับ เป็นคนจีนได้ไป เดินไปร้านก๋วยเตี๋ยว ปรากฏว่าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ มีโจรเขากำลังปล้นกันอยู่ ก็ถือมีดมาแล้ว อาแปะคนนั้นเนี่ยก็เอาแขนขึ้นไปขวางตอนมีดฟันมาบอกฟันไม่เข้า อันนี้มันก็เลยเป็นเรื่องราวทำให้ พระสมเด็จที่เป็นเนื้อดำแต่ก่อนยุคแรกเรียกว่าพระเทพดำมีชื่อนะครับในเรื่องของคงกระพันชาตรีเพราะว่ามีฐานแม่พิมพ์ตอนผมรู้เรื่องนี้ครับผมก็พยายามไปไล่หาเก็บเลยดีกว่า แล้วก็ไม่มีใครสนใจนะครับบางบ้านเก่าๆที่เขามีสุดท้ายแล้วเนี่ย ในช่วงปลายครับ ก็มีสร้างพระเหมือนช่วง2411ถึง2415ก็เหมือนกับมีการสร้างพระย้อนยุคใหม่หมด แกะเส้นเล็กนี่แกะยากกว่า และพิมพ์ยุคปลายทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้าย พิมพ์สังฆาติ พิมพ์พวกนี้เป็นพิมพ์ที่แบบมี artwork ครับ ถ้าเป็นพิมพ์สังฆาติก็จะ พระเศียรกลมๆหน่อยแล้วมีเนี่ยพระกันเป็นหูเฉียงๆเนี่ยหูช้าง แล้วก็สังฆาติไม่คิดว่าช่างจะกล้าแกะพระในลักษณะนี้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการแกะพระ จริงๆเลยเนี่ยควรจะต้องเป็นแกะแบบพิมพ์สุโขทัยเนี่ยก็คือ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลดรูปมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ เป็นเส้นตรงๆคือเรียบง่ายนะครับเป็นการลดรูปลงมานะครับแล้วก็ ต้องบอกว่า นะครับถือว่าเป็นมิติใหม่ของยุคนั้นนะครับ เอาเป็นว่าพระยุคนี้ก็ยังไม่มีใครแกะลักษณะเป็นเส้นด้ายเลยนะครับ เอาปัจจุบันนี้เลย พระทำพระเหรียญพระส่วนใหญ่ก็จะแกะรายละเอียด แต่จริงๆแล้วที่ผมศึกษามานะครับอาจจะสื่อไปถึงว่า จริงๆแล้ว พระที่ไม่มีหน้าไม่มีตาเนี่ยก็คือไม่ต้องสร้างเป็นพระปิดตา ก็คือลบตาวไปเลยครับง่ายกว่านะครับก็คือไม่มีไปเลยนะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ถ้าอ่านหนังสือมาเนี่ยก็มีอยู่ 2-3 คตินี้นะครับก็คือเป็นพระฝึกกรรมฐานแล้วก็ปิดให้หมดเลยนะครับก็ไม่ต้องทำมือมาปิดแกะยากนะครับ ลบรูปไปเลยนะครับ กับอีกทีหนึ่งก็คืออย่างที่บอกครับว่า ท่านก็ไม่ยึดติดนะครับ